ครับก็ สวัสดีนักเรียนเก่าๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงนักเรียนที่สนใจในการที่จะไปติวสอบ EPS-Topik ทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ติวเตอร์มอสนะครับจะมาทำหน้าที่ติวแนวข้อสอบนะครับตัวอย่างข้อสอบที่อาจจะเจอได้ในข้อสอบ EPS-Topik นี่เองนะครับโดยในเทปนี้นะครับก็จะเป็นการรวบรวมนะเอาคำศัพท์ที่เคยออกไปแล้วนะครับแล้วก็เอามาทวนใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ไม่ได้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นแนวข้อสอบเฉยๆนะครับซึ่งข้อสอบก็จะมีหลายชุดนะครับแต่ละชุดก็จะมีการออกที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยๆนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำแนวข้อสอบ EPS-Topik เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบ eps เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนก็จะต้องมีข้อสอบ part อ่านนะครับแล้วก็ข้อสอบ part ฟังทีนี้ในวันนี้ผมเอาข้อสอบแบบง่ายมาให้ดูก่อนนะครับก็คือข้อสอบที่เป็นการอ่านรูปภาพหรือดูรูปภาพแล้วค่อยเลือกคำศัพท์นะครับที่มันตรงกับรูปภาพที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยข้อที่หนึ่ง นะครับข้อที่หนึ่งทุกคนรู้แล้วนะครับว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คือเงินใช่ไหมครับเงินนะครับถ้าใครได้เรียนกับผมไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่านะครับก็คือเงินเนี่ยมันมีวิธีการจำคือคนเราเนี่ยต้องทนทำงานเพื่อเงิน จำไว้เลยนะทนทำงานเพื่อเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าทนคือเงินฮะทนอยู่ข้อที่เท่าไหร่ คนอยู่ข้อที่ หนึ่งนะครับทนอันนี้แปลว่าเงินนะครับต่อมาข้อสองแปลว่าอะไรข้อสองคัดจื่อนะคัดจื่อก็คือการ์ดหรือบัตร ต่อมาข้อที่สามอูเพียวนะครับอูเพียวก็คือสแตมป์ อ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่คงแฉกนะครับคงแฉกแปลว่าสมุดจดนะหรือว่าสมุดโน้ต โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งอย่าลืมนะครับทนทำงานเพื่อเงิน นะครับต่อมาข้อสอง อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปวิทยุใช่ไหมครับวิทยุภาษาอังกฤษคืออะไรวิทยุภาษาอังกฤษก็คือ radio ใช่ไหมครับภาษาเกาหลีก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ radio นะครับข้อสองตอบได้เลยว่าเป็น radio นะครับที่แปลว่าวิทยุ ทีนี้เรามาเช็คคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับ computer นะครับ computer ก็คือ คอมพิวเตอร์อ่าทับศัพท์ต่อมาข้อที่สาม 카메라นะครับ 카메라ก็คือกล้อง ถ่ายรูป ต่อมาข้อที่สี่ 텔레비전 텔레비전 ก็คือโทรทัศน์นะครับทับศัพท์ภาษาอังกฤษหมดเลยทุกข้อนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สอง 라디오 ที่แปลว่าวิทยุ ต่อมาข้อที่สามนะครับข้อที่สามอันนี้คืออะไรนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเนี่ยเป็นชื่อบริษัทใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีชื่อหรือว่าตาสัญลักษณ์อะไรที่ขึ้นอยู่บริเวณนี้ให้รู้เลยมันคือนามบัตรนะครับมันคือนามบัตรนามบัตรภาษาเกาหลีคืออะไรนะครับนามบัตรใช้บอกอะไรล่ะใช้บอกชื่อใช่ไหมครับใช้บอกชื่อแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีคำว่าซองฮัมอยู่ในนั้น ซองฮัมมีออตโตเคเทเซโยนะซองฮัมเนี่ยคือชื่อนะครับเป็นคำสุภาพ นะมีคำว่าฮัมอยู่นะครับฮัมอยู่ในข้ออะไรนะครับแน่นอนอยู่ที่คำว่ามยองฮัมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ข้อหนึ่งในการตอบนะครับเพื่อจะได้คะแนนมยองฮัมแปลว่านามบัตร อ่ะต่อมาสู้ช็อปสู้ช็อปก็คือสมุดจดหรือสมุดโน้ต ข้อสามไทรยอกนะครับไทรยอกแปลว่าปฏิทิน และก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ยอกวนนะครับยอกวนก็คือหนังสือเดินทาง อ่าหรือเราจะเรียกสั้นๆว่าพาสปอร์ตก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่สามตอบเลยว่าเป็นข้อหนึ่งมยองฮัม ต่อมาข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่อันนี้คืออะไรอันนี้คือหมวกใช่ไหมครับหมวกภาษาเกาหลีคือคำว่าอะไรเอ่ยนะฮะน่าจะจำได้เพราะว่าเจอกันตั้งแต่บทที่สองในเล่มของ eps เลยใช่ไหมนะครับอันนั้นคือคำว่าโมจาตอบข้อสามเลยนะครับโมจาแปลว่า หมวก นะครับข้อหนึ่งอันยองนะครับอันยองแปลว่า แว่นตา ข้อสองอูซันนะครับอูซันอันนี้แปลว่า ร่ม นะครับข้อสามโมจาหมวกข้อสี่ชังกับนะครับชังกับแปลว่า ถุงมือ เพราะฉะนั้นข้อสี่ตอบข้อสามโมจานะครับหมวก ต่อมาข้อที่ห้านะครับอันนี้รูปอะไรรูปกางเกงนะครับกางเกงนะครับภาษาเกาหลีคืออะไร กางเกงคือพาจีใช่ไหมครับพาจีก็คือข้อที่หนึ่งนะครับอ่าพาจีแปลว่ากางเกงนี่ข้อสองชิมานะครับชิมาแปลว่า กระโปรง อ๋อชิมาแปลว่ากระโปรง ต่อมาที่ชอชื่อนะครับที่ชอชื่อก็คือเสื้อเชิ้ต เอ่อเสื้อยืด นะครับส่วนไวท์ชอชื่ออันนี้แปลว่าเสื้อเชิ้ต เพราะฉะนั้นนะครับตอบเลยว่าข้อหนึ่งพาจีที่แปลว่ากางเกงนะครับจะขาสั้นจะเป็นรูปขาสั้นหรือขายาวตอบคำเดียวกันเลยนะครับ ต่อมาข้อที่หกอ่ายานพาหนะนี้คืออะไร คือเครื่องบินเครื่องบินภาษาเกาหลีคือคำว่า พีแฮงกีนะพีแฮงกีคือข้อสามนะครับพีแฮงกีเครื่องบิน อ่ะข้อหนึ่งคำว่าคีชาแปลว่าอะไรครับคีชาแปลว่ารถไฟ ข้อสองชาจอนกอนะชาจอนกอแปลว่าจักรยาน ข้อที่สี่ชาดงชานะครับชาดงชาหรือคำว่าชาอันนี้ออกทั้งสองตัวเลยนะในข้อสอบ eps นะครับทั้งสองคำนี้แปลว่ารถยนต์เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นข้อที่หกก็ตอบได้เลยว่าเป็นข้อสามนะครับ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะครับอันนี้คือรูปนาฬิกานะครับนาฬิกาคือคำว่าอะไรนะครับมันมีคำศัพท์ที่เคยสอนไปนะคำว่าชีนะครับที่แปลว่าโมงนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นเครื่องที่ใช้ในการบอกเวลาหรือบอกชั่วโมง เพราะฉะนั้นคำว่าเครื่องนะเครื่องยนต์หรือเครื่องจักรภาษาเกาหลีเนี่ยจำให้ขึ้นใจเลยมันคือคำว่าคีเกนะครับมีคำว่าคีหรือมีคำว่าเกตัวตัวหนึ่งในคำศัพท์เนี่ยน่าจะแปลว่าเครื่อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะพอเดาออกนะครับว่าควรจะตอบข้อที่เท่าไหร่ ใบขนาดนี้แล้วนะครับคือข้อที่ สองนะครับใช่ไหมชีเกนะครับ นาฬิกา นับไทรอกอันนี้แปลว่า ปฏิทินนะครับมีคำว่าไทยอยู่นะมันแปลว่าเดือนไม่น่าจะใช่ในเรื่องรูปอันนี้ต่อมาคออุลนะครับคออุลแปลว่ากระจก แล้วก็สุดท้ายข้อที่สี่ชีโดนะครับแปลว่าแผนที่ อ่าตอบข้อสองได้เลยนะครับชีเกนาฬิกา ต่อมาข้อที่แปดนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ภาษาเกาหลีคือคำว่า ชินมุนนะครับชินมุนหนังสือพิมพ์ข้อสี่คือคำตอบเลย อ่าทีนี้ข้อหนึ่งเขาว่าไงข้อหนึ่งซาจอนนะครับซาจอนก็คือ พจนานุกรม อ่า ซูช็อปล่ะ ซูช็อปคือสมุด โน้ต ต่อมาคงแช็กนะครับคงแช็กก็เป็นสมุดจดหรือสมุดโน้ตคล้ายๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกตอบก็ต้องตอบข้อที่สี่นะครับคำว่าชินมุนที่แปลว่าหนังสือพิมพ์ นะครับ ต่อมาข้อที่เก้าอันนี้คืออะไรอันนี้คือแว่นตานะเมื่อกี้เหมือนจะผ่านๆมาแล้วนะใช่ไหมฮะแว่นตาคือคำว่าอัน ยองนะครับอันยองแว่นตา ข้อสองคือคำว่าคออุลเมื่อกี้เจอแล้วคออุลแปลว่า กระจกนะครับสามยอร์เซนะครับยอร์เซหรือคำว่าขี้นะครับอันนี้แปลว่ากุญแจ นะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับโมจานะครับโมจานี้แปลว่า หมวก ต่อมาข้อสิบนะครับ ข้อสิบอันนี้อะไร ดินสอนะ ดินสอภาษาเกาหลีนะ อยู่บทที่สามเลยถ้าใครจำได้ คือคำว่า ยอนพิล นะครับ ยอนพิล ดินสอนะครับ ข้อหนึ่งไข่นะครับ ไข่คำเดียวแปลว่ามีด สามชุลจานะครับ ชุลจาก็คือตลับเมตรนะครับ หรือว่าที่วัดที่มันเป็นตลับม้วนกลมๆแล้วก็ชิวแก้นะครับ ที่แปลว่ายางลบนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อสิบนี้เราจะตอบคำว่ายอนเพลที่แปลว่าดินสอนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างข้อสอบข้อง่ายๆนะสิบข้อแรกที่เป็นการดูรูปภาพแล้วก็ให้เลือกคำศัพท์มาเติมนะครับ ทีนี้เรามาดูความยากระดับปานกลางกัน ความยากใน part นี้นะครับ ตั้งแต่ข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นข้อสอบที่ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ หรืออ่านประโยคเสร็จแล้วให้เอาคำศัพท์ที่อยู่ใน choice หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยที่ถูกต้อง หรือว่าที่เกี่ยวข้องกันนะครับ เป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยเอามาใส่ในช่องว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำข้อสอบนะแล้วเจอข้อสอบประเภทนี้เราอาจจะเลือกอ่านในส่วนที่เป็นประโยคนะประโยคที่ต้องการคำตอบไปก่อนอย่างในข้อสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะอ่านเลือกอ่านแค่กาดูก่อนแล้วดูซิว่าเออไอกาเนี่ยมันมี point เรื่องอะไรนะครับ point ของมันหรือจุดประสงค์ของมันที่มันต้องต้องการจะรู้เนี่ยคืออะไรเสร็จถ้าเราอ่านประโยคเดียวมันยังไม่รู้เนี่ยเราลองไปอ่านอีกประโยคนึงนะครับแล้วดูพวกคำศัพท์เอาว่าเออมันมีคำศัพท์อะไรบ้าง นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเรียนกันดูนะครับข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า e นะครับ e อันนี้แปลว่านี่หรือนี้ อ่ะอะไรนี่นี้ก็ไม่รู้ 이름이 뭐예요 이름แปลว่าชื่อ นะครับ ชื่อนะครับชื่อถูกทำให้เป็นประธานใหญ่นะฮะชื่อเจ้าสิ่งนี้ที่มันหายไปเนี่ยโมเอโอนะครับโมแปลว่าอะไร นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยไวยากรณ์เยโยอีเยโยจุดจุดจุด เหรอครับ เหรอคะ เพราะฉะนั้นอ่าเรารู้แล้วเราต้องเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่เราต้องการจะทราบชื่อของมันเนี่ยมาใส่ใช่ไหมครับว่าไอ้อะไรไม่รู้อันเนี้ยชื่ออะไรเหรอ นาตอบซูบักเยโอ ซูบัก แปลว่าแตงโม ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยข้อสอบบอกเลยว่าหวานหมูมากไม่ต้องไปแปลข้างหลังต่อแล้วเพราะว่าข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นน้ำเพราะว่ามีคำนามแล้วนี่แตงโมมันเป็นคำนามนะครับเรารู้แล้วว่าแตงโมคืออะไร แตงโมคือผลไม้ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกคำว่าผลไม้ในช่องหนึ่งนะหนึ่งโคกีโคกีอันนี้แปลว่าเนื้อสัตว์ สองควาจานะควาจาคือ ขนม อ่าพวกขนมถุงขนมอบกรอบข้อสามควาอิลนะครับผลไม้ และข้อที่สี่ชิกตั้งนะครับแปลว่าร้าน อาหารเพราะฉะนั้นเจอแล้วคำว่าผลไม้คือคำว่า ควาอิลนะครับเอามาใส่ได้เลย e นะครับอ่าแล้วก็เติม e ควาอิล 이름이 뭐예요นะครับผลไม้อันนี้เนี่ยชื่ออะไรเหรอเขาบอกซูบากิโอแตงโมครับแตงโมค่ะ ต่อมาเขาบอกว่าชูโรนะชูโรคือปกติ ยอริมช่อยนะครับ ยอริมช่อยแปลว่าช่วงหน้าร้อน อ่า มันเป็นเวลาเป็นฤดูกาล เพราะฉะนั้นเขาใช้ไวยากรณ์ A นะครับ ตอนช่วงหน้าร้อนเนี่ย มานี่ มานี่แปลว่ามาก คำว่ามานี่เนี่ยมันเป็นคำวิเศษ มันจะขยายคำกริยาข้างหลัง คือคำว่าม็อกตะที่แปลว่ากินนะครับ แล้วอ่านแล้วก็เจอไวยากรณ์นึ่นเดตัดจบเลย เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือจะกินกันมากตอนช่วงอ่าช่วงหน้าร้อนเป็นปกตินะครับ อาจูทาราโยนะครับ อาจูแปลว่ามากเหมือนกันนะครับ ซึ่งไปขยายคำคุณศัพท์ข้างหลัง คำคุณศัพท์ข้างหลังอีกคำคือคำว่าทาราโยนะครับ ซึ่งคำนี้มาจากคำว่าทัลดะนะครับ ทัลดะแปลว่าหวาน อ่า แต่ว่ามันยังไม่สุภาพเนาะ ตัดดะแล้วเติมอาโยจุดๆๆครับค่ะ เข้าไปนะครับ ผลไม้อันนี้นะครับ ชื่ออะไรเหรอครับ เขาบอกว่าแตงโมครับ ชูโรยอริมชอเรมานิมองเดอาจุทาราโยนะครับ ก็คือปกติเนี่ยจะกินกันเยอะมากช่วงหน้าร้อนใช่ไหมครับ มันหวานมากนะครับ นะข้อสิบเอ็ดตอบข้อสาม ต่อมาข้อสิบสองนะครับ ชีจังเอคาสมัวซึซัสโยอย่างที่บอกไปแล้วลองอ่านประโยคที่มันต้องการคำตอบนะคือข้อนาก่อนอามูกอโดซาจีอันโคอามูกอแปลว่าสิ่งใดนะครับ หรือว่าใดๆนะตามด้วยไวยากรณ์โดนะครับ แปลว่าก็หรือด้วย ใดๆก็ซาจีอันโคอันนี้เนี่ยมาคำมาจากคำศัพท์คำว่าซาดะก่อนนะครับซาดะแปลว่าซื้อ ตัดดะแล้วตามด้วยไวยากรณ์จีอันที่เคยเรียนกันไปอันนี้แปลว่าไม่ยังไม่จบมีไวยากรณ์ซ้อนอีกตัวหนึ่งคือไวยากรณ์โกนะครับ อันนี้แปลว่ากับหรือและ เพราะฉะนั้นอามุกโดซาจิอันโกนะครับ เราสามารถตัดตรงนี้แล้วแปลก่อนว่าเอ่อไม่ได้ทำการซื้อสิ่งใดๆเลยนะครับ และก็จุดๆๆมันนะครับ มันอันนี้เป็นไวยากรณ์แปลว่าแค่ แค่ 했어요 했어요 มาจากคำว่าฮาดะอ่าฮาดะแปลว่าทำแต่ว่าไอ้คำว่าฮาดะถูกเปลี่ยนให้เป็นรูปอะไรเอ่ยเนี่ยรูปอดีตนะครับไวยากรณ์อัตออตแฮสซอโยจุดๆๆครับค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะครับประโยคนี้ก็คือไม่ได้ซื้อสิ่งใดๆ และก็ทำแค่อะไรบางอย่างเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราลองมาดูกา กาเขาบอกว่าชีจังเงขาซ่อชีจังแปลว่าตลาดมันเป็นสถานที่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ไวยากรณ์ A นะครับ ที่ตลาดคาซอนะครับมาจากคาดะที่แปลว่าไป ตัดดะแล้วตามด้วยไวยากรณ์ R O แฮซออ่า R O แฮซอเนี่ยที่เราเคยเรียนกันไปมันมีได้สองความหมายใช่ไหมความหมายแรกเนี่ยมันแปลว่าเพราะ จุดๆๆนะครับ เป็นการบอกเหตุผลนะอันนี้คืออันที่หนึ่งที่เคยเรียนไปกับอีกอันที่สองแปลว่าแล้ว ถ้าใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการบอกลำดับเหตุการณ์ นะครับถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้อันไหนเราลองใช้ทั้งสองอันเลยนะครับเวลาแปลข้อสอบนะครับแล้วดูซิว่าอันไหนมันน่าจะสอดคล้องหรือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันเราก็เลือกใช้ความหมายนั้นเอา นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเจอไวยากรณ์ R O H S O ที่เคยผมเอ่อที่ผมเคยสอนไปก็คือเหมือนให้ตัดก่อนแล้วแปลข้างหน้าใช่ไหมว่าไปที่ตลาดนะครับ อ่าแล้วก็มูออซึมูออดแปลว่าอะไรนะครับไอ้คำว่าอะไรถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค นะครับปิดท้ายด้วยคำว่าซาดะเหมือนเดิมที่แปลว่าซื้อ นะครับแต่ว่าซื้อตัวนี้เนี่ยถูกเอามารวมกับไวยากรณ์ at ot hat soil นะครับเป็นไวยากรณ์บอกอดีต อ่า จุดจุดจุด เหรอ ครับเหรอคะ เพราะฉะนั้น시장에 가서 무엇을 샀어요เราก็ลองแปลทั้งสองประโยคเลยประโยคแรกบอกว่าไปที่ตลาดเพราะ ซื้ออะไรเหรอครับกับไปที่ตลาดแล้วซื้ออะไรเหรอครับซึ่งมันก็ได้ทั้งสองอันทีนี้นาบอกว่าอามูกาโดซาเจียนโกนะครับไม่ได้ซื้อสิ่งใดๆเลยแล้วก็ทำเพียงแค่อะไรบางอย่างอาทีนี้เราลองมาดูคำศัพท์ที่เขาให้มามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง มูลกอนมูลกอนอันนี้แปลว่าสิ่งของ อ่ามูลกอนสิ่งของทึงสั้น ปีนเขา เฮ อันนี้แปลว่าประชุมแล้วก็ข้อสุดท้ายคูยองนะครับที่แปลว่าเที่ยวชม เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับที่น่าจะเข้าเขามากที่สุดคือข้อที่สี่เลยนะครับแปลว่าอะไรแปลว่า ไม่ได้ทำการซื้อสิ่งใดๆและก็ทำแค่การเที่ยวชมเท่านั้นนะครับถ้าเป็นอันอื่นหรอไม่ได้ซื้อสิ่งใดๆทำแค่สิ่งของเท่านั้นแปลกๆเนาะไม่ได้ทำสิ่งใดๆทำแค่ปีนเขาเท่านั้นตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ตลาดเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับการปีนเขานะครับเราก็ควรไม่ควรเออเราไม่ควรตอบข้อสอง แล้วก็สุดท้ายข้อที่สามนะก็คือไม่ได้ทำสิ่งใดๆไม่ได้ซื้อสิ่งใดเลยทำแค่ประชุมอย่าลืมว่าเราอยู่ที่ตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่น่าจะเข้าเขาที่สุดคือข้อที่สี่นะครับคู่กยอง ต่อมาข้อที่สิบสาม 어디에서 살아요นะประโยคคำถามง่ายๆเลย 어디แปลว่าที่ไหน นะครับเป็นสถานที่ใช่ไหมครับใช้ เอซอที่ที่ไหนเนี่ย 살아요นะครับคำนี้มาจากคำว่า 살다 살다แปลว่าอยู่หรือ อาศัยนะครับอ่าแล้วก็ลงท้ายด้วยไวยากรณ์ r o h o นะครับเป็นประโยคคำถามจุดๆๆเหรอครับเหรอคะ นะอาศัยอยู่ที่ที่ไหนเหรอครับ นาตอบจิกจังทงโยดือกว่านะจิกจังนะครับเคยสอนไปแล้วอันนี้นะครับเป็นเป็นเหมือนประโยคท่องจำเนาะว่าจิกจังเลยที่ทำงานนะครับอันนี้เป็นทริคในการจำนะ จิกจังเลย ที่ทำงาน อ่าอันนี้คือ point นะครับจิกจังแปลว่าที่ทำงาน นะครับทงโยดือทงโยแปลว่าเพื่อน ร่วมงาน เพื่อนร่วมงานตามด้วยคำว่า들นะครับ 들เนี่ยมันแปลว่าพวก ถ้าสมมติเราไปเจอคำว่า들ในคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่นะ มันต้องเป็นคำนามนะครับ แล้วตามในคำว่า들เนี่ย ให้เราเดาไว้เลยว่ามันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ พวกคน พวกเพื่อน พวกจาน พวกชาม พวกม้า พวกแมว ใช้คำว่า들รวมไปได้เลย ตามด้วยไวยากรณ์กวาอีกรอบหนึ่ง กับหรือและ อ่า กับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเนี่ย 함께นะครับ 함께แปลว่าด้วยกัน 회사 회사แปลว่าบริษัทนะครับ จุดจุดจุด 에서 อ่ะ มีไวยากรณ์ระบุมาที่เกิดการกระทำที่สถานที่ตรงนี้ 살아요 นะ 살아요 ก็คืออาศัย จุดจุดจุดครับค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนาเขาบอกว่า 직장 동료들과 함께นะครับ ด้วยกันกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเนี่ย 회사 จุดจุดจุดบริษัท อะไร อาศัยอยู่ที่จุดจุดจุดของบริษัท อ่า คำนามมันหายไปตัวหนึ่งมีอะไรบ้าง หนึ่ง 교실 교실แปลว่าห้องเรียน อันนี้คือวิธีการเดานะ ถ้าคำศัพท์คำไหนที่มีคำว่าโคอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ให้เดาไว้เลยมันน่าจะเกี่ยวกับพวกการศึกษานะ เฉพาะของ EPS-Topik นะ นะครับ ข้อสอบที่เอามาออกหรือคำศัพท์ที่เอามาออกมักจะใช้หลักนี้ ต่อมานะครับ คงวอนนะครับ สวนสาธารณะ ต่อมาควาจังชิลนะครับ ควาจังชิลแปลว่าห้องน้ำ แล้วก็สุดท้ายคีซุกซ่านะครับ แปลว่าหอพัก อันนี้ก็มีวิธีการเดาคำศัพท์เหมือนกัน คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยชิลนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่ามันคือห้องนะครับ ห้องอะไรไม่รู้แต่มันต้องเป็นห้องแน่นอนนะครับ เอาไว้เดาเนาะ กลับไปที่โจทย์เขาบอกว่า 직장 동료들과 함께 회사 นะ 회사บริษัทนะครับ เกี่ยวอะไรกับห้องเรียนไหม บริษัทก็บริษัท ห้องเรียนก็ห้องเรียนไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบไม่ได้อยู่แล้ว ต่อมา 직장 동료들과 함께 회사 공원에서 살아요 นะครับ อาศัยอยู่ที่สวนสาธารณะบริษัท โอ้โห สวนสาธารณะคุณน่าจะใหญ่มากเลย มีสวนสาธารณะตรงกลางด้วยนะครับ คิดว่าปกติมีไหม ไม่น่ามีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสองก็ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้อสามล่ะ ควาจังชิลนะครับ อาศัยอยู่ที่ห้องน้ำบริษัทหรือเปล่า ตลกใช่ไหมทุกคนนะ เราไม่ได้ไปอาศัยอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมครับ เราอาศัยอยู่ในห้อง ในห้องนอนอะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ควรตอบ เพราะฉะนั้นข้อที่น่าจะถูกที่สุดก็คือข้อที่สี่นะ หอพักของบริษัทนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่สิบสี่อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ประโยคบทสนทนาแต่เป็นประโยคสั้นๆนะครับ อันแรกเขาบอกว่าชอหนึ่งอ่ะ ชอหนึ่งประธานหรือหัวเรื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ชอที่แปลว่าผมหรือฉัน โอแร โอแรแปลว่าปีนี้นะครับ ยออาหบนะ ยออาหบก็คือสิบเก้า อันนี้เป็นเลขเกาหลีนะครับ 열아홉 살นะครับ 살 แปลว่าปีนะครับ ปิดท้ายด้วยไวยากรณ์ 입니다 เป็นหรือคือจุดๆๆครับค่ะ อ่ะผมเนี่ยปีนี้คือสิบเก้าปีครับ อ่ะหมายถึงอะไร อันนี้น่าจะพูดถึงเรื่องของ อายุแหละนะ ปีนี้อายุสิบเก้า จุดจุดจุด A อ่ะ A เป็นตอนนะ บอกเวลาที่มันหายไป 스무 살 스무 คือยี่สิบนะ 살 ปี นะครับ เลขเต็มของเขาเนี่ยคือคำว่า 스물 นะครับ แต่ว่าถ้ามันตามด้วยคำลักษณะนามแบบนี้นะครับ ที่เป็นการบอกถึงปีเนี่ย เราก็จะใช้เป็นรูปย่อคือคำว่า 스무 เนาะ 스무 살이 됩니다 นะ 이가 되다 นะครับ แปลว่า กลายเป็นหรือว่าเป็น อ่าแล้วก็ลงท้ายด้วย 비읍니다 ให้สุภาพนิดนึงนะครับ ครับค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับ แปลประโยคแรกก่อนบอกว่าผมเนี่ยปีนี้คือสิบเก้าปี ส่วนจุดๆๆตอนจุดๆๆเนี่ยอายุยี่สิบปีนะครับ ก็ปีนี้สิบเก้าเพราะฉะนั้นถ้ายี่สิบก็ต้องเป็นอะไร ปีหน้าถูกต้องไหมเออนะครับคำว่าปีหน้าคืออะไร ปีหน้าคือคำว่า 내년 นะครับอ่า 내년 แปลว่าปีหน้า ข้อหนึ่ง 나이 나이 แปลว่าอายุนะครับ ข้อสอง 작년 นะครับ 작년 แปลว่าปีที่แล้ว ข้อสี่ 어제 นะครับ 어제 แปลว่าเมื่อวาน อ่าไม่ไม่น่าจะใช่เมื่อวานนะไม่น่าจะผ่านไปอดีตอีกแล้ว นะครับเพราะนั้นข้อที่สิบสี่นะครับก็ตอบเลยว่าปีหน้าข้อสามนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่สิบห้านะครับสิบห้าบอกว่า 내일 นะครับ 내일 แปลว่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้จุดๆๆอีกาอะไรก็ไม่รู้ 어때요 어때요 คือเป็น ยังไงเหรอ ครับ เหรอคะ อะไรก็ไม่รู้ในวันพรุ่งนี้เป็นไงเหรอ นาตอบ 비가 오고 อ่าคำศัพท์คำนี้มาจากคำว่า 비가 오다 นะใครที่เรียนในเล่มน่าจะจำได้ 비가 오다 แปลว่าฝน ตก ตามด้วยไวยากรณ์โกนะครับเชื่อม กับหรือและฝนตกและ 바람이 바람 แปลว่าลม อ่าลม เป็นประธานข้างหลัง 많이 많이 แปลว่ามาก ขยายคำกริยาข้างหลังคือคำว่า 불다 นะครับ 불다 แปลว่าพัดนะครับตามด้วยไวยากรณ์รีเอ้ยกอยโยที่แปลว่าคงจะจุดๆๆครับค่ะ เพราะฉะนั้น 비가 오고 바람이 많이 불 거예요 ก็คือฝนเนี่ย จะตกแล้วก็ ลมก็คงจะพัดแรงมากอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเรื่องอะไร มันคือเรื่องของสภาพอากาศใช่ไหมครับ มี choice ข้อไหนที่เป็นสภาพอากาศบ้างข้อหนึ่ง 시간 시간 แปลว่าเวลา ข้อสอง 날짜 นะครับ 날짜 แปลว่าวันที่ ข้อสาม 날씨 นะครับ อ่า ข้อนี้แหละ 날씨 แปลว่าอากาศนะครับ แล้วก็สุดท้ายข้อสี่ 계절 계절 แปลว่าฤดูกาลนะครับ เราจะไม่ตอบข้อสี่อย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีชื่อฤดูกาลอะไรเลยในหัวข้อหรือว่าในโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหลงประเด็นเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับในการติวติวเทปแรกนะครับ ก็ลองทำดูลองฝึกทำดูบ่อยๆนะครับ ลองดูว่าเราแปลประโยคออกไหม เราแปลไวยากรณ์ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ ถ้างั้นก็อย่าลืมช่วยกันนะครับ ติดตามแล้วก็ทบทวนบ่อยๆนะครับ ก่อนจะไปสอบนะ เราต้องเตรียมตัวให้ล่วงหน้าอย่างน้อยสักเดือนถึงสองเดือนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตื่นข้อสอบ อย่าลืมว่าข้อสอบเนี่ยมันยากขึ้นทุกรอบเลยนะครับ ได้ข่าวว่ารอบหลังๆก็แทบจะไม่มีรูปภาพแล้ว มีแต่ประโยคยาวๆให้อ่านนะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะสอบได้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปติวเทปหน้าครับ สวัสดีครับ